พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ กับผมสสนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติครับ จากจังหวัดพัทลุง ผมขึ้นมาบนเวทีนี้พบกับพี่น้องตรงนี้ พี่น้องจะรู้สึกแปลกใจไปสักหน่อย ว่าทำไมผมไม่ใส่เสื้อ สายล่อฟ้า หรือว่าทำไมผมไม่โพกหัว ด้วยผ้าโพกหัวสายล่อฟ้า แต่ว่าผมใส่เสื้อ ซึ่งมีตัวอักษรอยู่ที่หน้าอกว่า เสรีชน ผมกำลังจะอธิบายกับพี่น้องว่า ต่อไปนี้ครับ ผมมาพบพี่น้องตรงนี้ ก่อนวันที่จะครบ 80 ปีของประชาธิปไตย เรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 พี่น้องทั้งหลายครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ครบ 80 ปีของการเปลี่ยนแปลงในระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าก่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้น ประเทศมีความเปลี่ยนแปลงมาเป็นระยะเป็นระยะ แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน เหมือนกับที่พี่น้องทั้งหลายไม่คาดคิดก็คือ ในขณะที่บ้านเมืองมีความเป็นประชาธิปไตยล่วงมาแล้ว 80 ปี วันนี้ มันเกิดวาทะของไพร่และอำมาตย์ ผมมาพบกับพี่น้องด้วยเสื้อของเสรีชน วันนี้เราจะมาปลดปล่อยไพร่กันครับ วันนี้เราจะมาปลดปล่อยทาสครับ ไม่มีทาสไม่มีไพร่ในประเทศไทย เสียดายครับ ก็บอกว่าคุณจตุพรจะผ่านมาแถวนี้ด้วยวันนี้ เมื่อสักครู่ผมอยู่ข้างล่าง พี่น้องบอกว่าจตุพรไปไหนไม่รู้แต่วันนี้จะผ่านมาที่นี่ ถ้าจตุพรผ่านมา พี่น้องช่วยโบกให้มานั่งตรงนี้ด้วย วันนี้ผมจะ ปลดปล่อยไพร่ครับ จะไม่ให้คนเป็นไพร่ จะไม่ให้คนเป็นทาสอีกต่อไป พี่น้องทั้งหลายครับ พรรคประชาธิปัตย์ปราศรัยผมก็จะวันล่าสุดที่มีนบุรีกรุงเทพมหานคร ผมมีความสุขครับ เพราะว่าในขณะที่มีการปราศรัยจบนั้น ถ้าพี่น้องดูการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ เมื่อมีการปราศรัยจบของพรรคประชาธิปัตย์ท่านรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณ ยืนขึ้นแล้วร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พี่น้องทั้งหลายครับ ผมอยากให้พี่น้องอยู่กับเวทีของพรรคประชาธิปัตย์ อยู่จนกระทั่งปิดเวที อยู่จนกระทั่งพี่น้องได้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกัน ได้ไหมครับพี่น้องครับ ผมจะรอฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีที่นี่ครับ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมมาจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผมมีความสุข ผู้แทนราษฎรของจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้แทนที่กล้าหาญและก็สู้ โดยเฉพาะคุณหมอวรงค์ พี่น้องเห็นว่าใน มีสสคนไหนของพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกดูถูกเหยียบย่ำเหมือนหมอวรงค์ แต่ว่าหมอวรงค์สู้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดไม่เคยย่อท้อ ผมผ่านชีวิตตรงนั้นมาแล้วครับ ใจของหมอวรงค์ 100% วันนี้ผมเลยมาที่นี่ครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องการคนแบบหมอวรงค์ ต้องการคนแบบคุณนคร ต้องการคนแบบคุณจุติไกรฤกษ์ครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมมีความสุขครับ ที่มายืนอยู่บนแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย มีความสุขและมีโอกาสมากกว่าคนอื่น เพราะอะไรครับ เพราะแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พี่น้องครับวันนี้ผมไม่ได้พูดให้พี่น้องพิษณุโลกฟังอย่างเดียว แต่ว่าวันนี้มีการถ่ายทอดไปทั้งประเทศ คนทั้งประเทศจะได้รู้จักจังหวัดพิษณุโลก หลายคนในประเทศนี้ยังไม่รู้ว่า สมเด็จพระเจ้าพระนเรศวรมหาราช ประสูติที่นี่ พระนเรศวรมหาราชกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศนี้ประสูติที่พิษณุโลก และที่สำคัญกว่านั้นพี่น้องครับพระนเรศวรมหาราชประทับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกหลายปี ที่สำคัญต่อไปกว่านั้นก็คือ พระนเรศวรมหาราชเมื่อคิดที่จะปลดปล่อยอิสรภาพให้กับประเทศนี้ คิดที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็รวบรวมผู้คนคนหนุ่มทั้งหลายมาฝึกที่นี่ พระนเรศวรมหาราชคิดที่จะปลดปล่อยประเทศเป็นอิสระที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วคนพิษณุโลกนี่แหละครับเป็นกำลังในการปลดปล่อยประเทศไทยให้เป็นอิสรภาพหลังจากเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ผมคารวะพี่น้องคนพิษณุโลกทุกคนครับ พี่น้องครับ มีคนถามครับ ว่าเมื่อไรประเทศนี้จะกลับเหมือนเดิม มีคนถามเยอะว่าเมื่อไรคนไทยจะกลับมารักมาสามัคคีพี่น้องต้องการประเทศกลับไปเหมือนเดิม ตอนผมขึ้นเวทีก็มีคนถามแต่เพื่อไม่ให้พี่น้องผิดหวัง บอกพี่น้องเบื้องต้นว่าน้องทั้งหลายครับ ประเทศนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ประเทศนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนไปตั้งแต่เราพ่ายแพ้การเลือกตั้งให้กับคุณทักษิณชินวัตร ถ้าพี่น้องจำได้ เมื่อคุณทักษิณชินวัตรชนะการเลือกตั้ง เขาประกาศว่าต่อไปนี้ นโยบายของเขาซึ่งเป็นนโยบายประชาธิปไตยเนี่ย จะเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ เที่ยวนั้นครับ เราหลงไปเลือกคุณทักษิณชินวัตร เที่ยวนั้นคนจน ไปเลือก เพราะเชื่อว่า รวยแล้วจะไม่โกง แต่ว่าท้ายที่สุดครับบ้านเมืองนี้ มันพิสูจน์แล้วว่าทักษิณหรือกระบวนการเหล่านี้ ยิ่งรวยยิ่งโกงครับ ผมไม่อยากจะพูดว่าโกงทั้งโคตร แต่วาทะ ที่เขาบอกว่า รวยแล้วไม่โกงมันไม่จริง เราเลือกทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นคนที่รวยที่สุดในปี 2544 ของประเทศนี้ พี่น้องทั้งหลายครับทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี 5 ปีเศษปรากฏว่ารวยขึ้น 46,000 ล้านจนต้องถูกริบทรัพย์เป็นของแผ่นดินเป็นของประชาชน เพราะฉะนั้นรวยแล้วไม่โกงไม่จริงครับ แต่ว่าวันนี้ประชาธิปไตยได้ และคำพูดที่บอกรวยแล้วมันไม่โกงมันทำให้ประเทศเสียหายมา 4-5 ปีที่แล้ว พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ
นายใหญ่ของเขาเนี่ย
ครับ
ก็กลับมาเชื้อเชิญให้พวกผมไปร่วมรัฐบาล
อ๋อ
มีที่ใช้มาเป็นสุภาพสตรีในสองท่านใกล้ชิดสนิทสนมคุณทักษิณเคยใช้งานเคยร่วมรัฐบาลกัน
ครับ
พยายามมาตอนแรกๆเนี่ยมาขอให้ผมเนี่ยไปพบคุณทักษิณที่ดูไบแล้วก็ผมก็ปฏิเสธว่าผมไม่ไปหรอกครับที่ดูไบเนี่ย
อ๋อฮะ
ไปก็มีแต่คนที่วิ่งไปขอตำแหน่งรัฐมนตรีข้าราชการก็ไปขอเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งคนไปประจบสกคุณทักษิณผมไม่มีความจำเป็นต้องไป
บริหารประเทศชาติของคุณทักษิณชินวัตร ผมจะเลยเรื่องนี้ไป ผมจะไม่พูดถึงเรื่องการปรองดองผมจะไม่พูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะว่าอาจารย์แก้วสรรจะพูดหลังจากนี้ซึ่งจะมีข้อมูลที่ดีกว่าผม แต่ว่าพี่น้องครับบ้านเมืองใน 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีปัญหา มันวิปริต ประเทศนี้มันวิปริตเพราะอะไรครับ เพราะวาทะที่บอกว่า ประเทศนี้มีไพร่ และก็มีอำมาตย์ พี่น้องทั้งหลายครับ คนที่พูดเรื่องไพร่กับอำมาตย์เป็นคนแรกในบ้านเมืองนี้ คือณัฐวุฒิใสเกลือ ณัฐวุฒิได้พูดเรื่องไพร่ของอำมาตย์เมื่อเดือนมีนาคม 2552 แล้วก็บอกกับคนทั้งประเทศว่าพี่น้องทั้งหลายท่านทั้งหลายคือผู้ที่ถูกกดขี่ท่านทั้งหลายเป็นไพร่ท่านทั้งหลายต้องสู้กับอำนาจรัฐท่านทั้งหลายต้องสู้กับอำมาตย์ พี่น้องครับ เวลาก็พูดเรื่องไพร่ เวลาก็พูดเรื่องอำมาตย์ผมยังจำได้เขาใส่เสื้อยืด แล้วเขียนตัวแดงๆที่หน้าอกว่าไพร่ เมื่อใส่เสื้อแล้วเขียนตัวแดงๆที่หน้าอกว่าไพร่เนี่ย ไปไหนตำรวจมันเสือกไม่จับซะอีกครับ เพราะตำรวจบ้านเมืองนี้ บางคนส่วนหนึ่ง มันเป็นมะเขือเทศครับ ตำรวจส่วนหนึ่งมันกลัวไพร่ขึ้นมา ใส่เสื้อยืดเขียนคำว่าไพร่หน้าอกคนกลัว ตำรวจไม่กล้าจับ ขี่รถขับรถฝ่าไฟแดงตำรวจไม่กล้าจับครับเพราะเป็นไพร่ แต่ว่าท้ายที่สุดครับ มันมีหัวหน้าไพร่ หัวหน้าไพร่ที่รวยที่สุดในประเทศนี้ผมไม่อยากบอกเลยว่าหัวหน้าไพร่คือทักษิณชินวัตร แล้วทักษิณชินวัตรเนี่ยมันเป็นไพร่ยังไงครับพี่น้องครับ ทักษิณชินวัตรมันไม่ใช่ไพร่ มีคนไปถามณัฐวุฒิเมื่อปี 2552 ว่า ตอนที่มีการยึดอำนาจรสช.ยึดอำนาจ คุณทักษิณเข้าไปกราบกรานกับทหารขอสัมปทานดาวเทียม เอาเปรียบคนอื่น มีคนไปถามว่าแล้วอย่างนี้มันเป็นไพร่ได้ยังไง อย่างนี้มันไม่ใช่ไพร่ ณัฐวุฒิตอบว่าไงครับ ณัฐวุฒิบอกว่านักธุรกิจใครก็ทำอย่างนี้ครับ เวลาพูดมันพูดอย่างนี้ครับทักษิณไปขอสัมปทานดาวเทียมคนที่รวยที่สุดไปขอโครงการจากทหารไอ้ณัฐวุฒิมันก็บอกว่าเป็นไพร่นั่นแหละ วันที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วโกงแผ่นดินโกงเงินประเทศนี้ไป 46,000 ล้าน มันก็บอกว่ายังเป็นหัวหน้าไพร่อยู่นั่นแหละ แล้วไพร่จริงๆมันคืออะไร พี่น้องทั้งหลายครับ ผมจะบอกพี่น้องครับ จริงๆประเทศนี้ครับ ก่อนหน้านี้สมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย มันมีกลุ่มคนอยู่สองประเภท คือไพร่กับทาส สมัยโบราณครับไม่ว่าสังคมไหนล่ะครับมันมีไพร่มันมีอำมาตย์ทั้งนั้นเลยครับ สิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้ ทุกเรื่อง สิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้ทุกประเภท ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือของคนที่ใช้แรงงานทั้งสิ้น นครวัดนครธมเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมันก็สร้างด้วยไพร่ กำแพงเมืองจีนมันก็สร้างด้วยคนซึ่งก็ถือว่าเป็นไพร่ พีระมิดที่ประเทศอียิปต์มันก็สร้างด้วยกำลังคนที่เรียกตนเองว่าไพร่ แล้วไพร่มันคืออะไร พี่น้องทั้งหลายครับ ผมพูดกับพี่น้องที่เป็นสุภาพสตรีซะก่อนเบื้องต้นนะครับ ถ้ามีคนที่เป็นเสื้อแดงเนี่ย มาแอบฟังอยู่เนี่ย ถ้ามีเสื้อที่เขียนคำว่าไพร่อยู่หน้าอกเนี่ย พี่น้องที่เป็นสุภาพสตรีนะครับกลับไปถึงบ้านเนี่ย เผาเสื้อไพร่เสียนะครับ เผาเสื้อไพร่เสีย เพราะผู้หญิงเขาไม่เรียกไพร่ ผู้หญิงก็ไม่เรียกไพร่ ที่เขาเรียกไพร่ในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้เขาเรียกผู้ชาย ที่ผมต้องบอกพี่น้องอย่างนี้ครับพี่น้องต้องเชื่อเพราะผมนี่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับพี่น้องไม่เชื่อไม่ได้นะครับ พี่น้องครับผู้หญิงเขาไม่เรียกว่าไพร่ แล้วไพร่คืออะไรครับ ไพร่มันคือทหารครับ ไพร่นี่คือทหาร ไพร่มันมีสามประเภท ไพร่สามประเภทนี้คือผู้ชายทั้งสิ้นคือไพร่หลวง ไพร่หลวงคือไพร่หรือทหารของพระมหากษัตริย์ของพระราชา ในสมัยที่ อยุธยาเป็นเมืองหลวงมีทหารของพระมหากษัตริย์เขาเรียกว่าไพร่หลวง แต่ว่าถ้าเป็นหัวเมืองต่างจังหวัดเป็นสุโขทัยเป็นสุพรรณเป็น สงขลาเป็นปัตตานี เขาเรียกว่าไพร่สมเขาไม่เรียกว่าเป็นไพร่หลวง แล้วไพร่สมคืออะไร ไพร่สมคือทหารของเจ้าซึ่งปกครองเมืองนอกจากเป็นเมืองหลวง หัวเมืองต่างๆจะมีทหารก็เรียกว่าไพร่สมก็ไม่เรียกว่าเป็นไพร่หลวงเป็นไพร่ของเจ้าเมืองที่ไปครองเมืองต่างๆแล้วก็มีไพร่สวย อธิบายหน่อยนะครับไพร่สวยคือคนที่ไม่อยากเป็นทหาร มีเงินมีนิดหน่อยก็เอาเงินนี่แหละครับไปให้กับรัฐบาล แล้วบอกว่าไม่ประสงค์ที่จะเป็นไพร่แต่ว่าก็เสียเงินให้กับหลวงให้กับรัฐก็เรียกว่าไพร่สวย พี่น้องทั้งหลายครับระบบไพร่ในประเทศนี้มันเดินมาตั้งแต่เรามีประเทศไทย ประเทศนี้ประเทศไทย มีการปกครองตั้งแต่สุโขทัยมาถึงปัจจุบันนี่ เรามีพระเจ้าแผ่นดินมาแล้ว53พระองค์ครับ เรามีไพร่ซึ่งเป็นทหารของประเทศมาตลอดไม่เคยว่างเว้นครับ แต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นครับ มาถึงในกลางกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่5พี่น้องจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยเมืองหลวงเนี่ยถูกยึด ถูกครอบครองจากเมืองหัวเมือง เวลาก็ฝึกทหาร ถ้าหัวเมืองก็ฝึกทหารได้แล้วทหารมันเก่งกว่าทหารของพระมหากษัตริย์ ทหารหัวเมืองมันก็จะมาตีเมืองหลวงแล้วก็ยึดเมืองหลวงไป เพราะฉะนั้นเขาเลยมีนโยบาย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เลยบอกว่าประเทศนี้ต้องเลิกไพร่ การเลิกไพร่ทำยังไงครับ เมื่อไพร่คือทหาร เมื่อไพร่คือทหารของแผ่นดินเมื่อไพร่คือทหารตามหัวเมืองต่างๆ การเลิกไพร่ก็ทำยังไงครับ การเลิกไพร่ก็คือการจัดการเลือกทหารเสียใหม่ เท่านั้นเอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เลยบอกว่าต่อไปนี้จะมีการเลิกไพร่ในประเทศไทย วิธีการเลิกไพร่ก็คือเกณฑ์ทหารเสียใหม่ ไม่ให้มีไพร่สมไม่ให้มีไพร่หลวงไม่ให้มีไพร่ส่วยอีกต่อไปแต่เป็นทหารของประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่5เลยมีกฎหมายเกณฑ์ทหารเพื่อเลิกไพร่ เมื่อวันที่3กันยายน 2448 พี่น้องทั้งหลายครับ หลังจาก 2448 แล้ว ประเทศนี้ไม่มีไพร่อีกต่อไป ประเทศนี้ หลังจากในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่5ยกเลิกไพร่แล้ว คนที่สร้างไพร่ คนที่สถาปนาไพร่ขึ้นบนแผ่นดินนี้ใหม่หลังจากในหลวงเลิกไปแล้ว คือณัฐวุฒิใสเกลือ รัฐมนตรีณัฐวุฒิได้สร้างไพร่ขึ้นมาใหม่ เมื่อ ผมบอกพี่น้องทั้งหลายว่า มันมีกระบวนการค้าไพร่ นายหน้าที่ค้าไพร่ที่ใหญ่ที่สุดคือทักษิณชินวัตรครับ นายหน้าที่ค้าไพร่คนต่อไปก็คือณัฐวุฒิและจตุพรพรหมพันธ์ครับ แต่ว่าพี่น้องทั้งหลายครับหลังจากมีกระบวนการค้าไพร่ เมื่อปี 2552 คนที่ค้าไพร่หัวหน้าไพร่มันรวยเอารวยเอาครับไอ้พวกนี้มันรวยขึ้นทุกวันครับมันเป็นหัวหน้าไพร่ และวันนี้ไอ้หัวหน้าไพร่คนนี้ครับมันกลายเป็นอำมาตย์แล้วครับ แต่มันยังเรียกประชาชนว่าไพร่ ณัฐวุฒิจตุพร บอกว่าพี่น้องทั้งหลาย รอฟังสัญญาณนกหวีด ถ้าณัฐวุฒิถ้าจตุพรเป่านกหวีดเมื่อไหร่ให้ไพร่ทั้งหลายมารวมตัวกัน พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้เป็นวันที่ครบ 80 ปีของระบอบประชาธิปไตยในประเทศนี้ ผมมาบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า ถึงแม้พี่น้อง <coughs> ที่เคารพทั้งหลายครับ เวลาที่ท่านนายกอภิสิทธิ์เดินเข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่มีใครสามารถปราศรัยได้หรอกครับ นะครับไม่มีใครสามารถปราศรัยได้นะครับต้องหยุดนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ชื่นชมกับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ พี่น้องทั้งหลายครับ <coughs> ผมมีเวลาทดอยู่ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ตอนที่ท่านนายกอภิสิทธิ์เดินเข้ามาเนี่ยนะครับก็คิดเวลานอกให้ผมประมาณ 2-3 นาที แต่ว่าผมกำลังจะจบอยู่พอดีครับ ผมกำลังบอกกับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับว่า เมื่อปี 2553 ปี 2554 จตุพร ณัฐวุฒิ ตั้งกระบวนการของคนเสื้อแดงไปยึดกรุงเทพมหานคร และก็มีการเผากรุงเทพมหานคร มีการเผาราชประสงค์มีการเผาสีลมมีการเผาหลายๆที่ในกรุงเทพมหานคร ผมเริ่มต้นบอกกับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายตรงนี้ว่า จังหวัดพิษณุโลกเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นแผ่นดินของพระนเรศวรมหาราช เมืองนี้เป็นเมืองของนักรบ เมืองนี้จึงเป็นเมืองของนักสู้ ณัฐวุฒิจตุพร บอกว่าพรุ่งนี้ครบ 80 ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เขาบอกว่าเขาจะยกพลพรรคเข้าไปในกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง จะมีการปฏิวัติรอบสอง เขาบอกว่าปฏิวัติรอบแรก 2475 ยังมีภารกิจค้างอยู่ต้องปฏิวัติต่อ มันมีอำนาจบางเรื่องครับที่ยังไม่เสร็จ ยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้คืออำนาจของสถาบันสูงสุด พี่น้องครับเวลาคนเสื้อแดงเวลาณัฐวุฒิเวลาจตุพรนำคนเข้ากรุงเทพ เขาไปเผากรุงเทพมหานคร กรุงเทพเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนไทยทุกคนทำอย่างนั้นไม่ได้ วันที่สมเด็จพระสังฆราชประชวรอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา เจ้าหน้าที่ต้องเคลื่อนย้ายพระสังฆราชออกจากโรงพยาบาลจุฬาเพราะคนเสื้อแดงบุกโรงพยาบาลจุฬา พี่น้องทั้งหลายครับผมมาบอกพี่น้องในแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรว่า ไม่ว่าณัฐวุฒิจตุพรไม่ว่าคนเสื้อแดงเขาจะนำกำลังไปกรุงเทพจะทำภารกิจอะไรก็แล้วแต่ ผมมาพบพี่น้องตรงนี้ ที่พิษณุโลก ผมกำลังจะบอกพี่น้องในนาทีสุดท้ายว่า พี่น้องทั้งหลายครับ คนพิษณุโลกครับ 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 ทำสัญญากับผมได้ไหมครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้ามีการส่งคนก็ไปบุกกรุงเทพซึ่งเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัว พี่น้องลูกหลานพระนเรศวร ต้องไปกรุงเทพ เพื่อปกป้องกรุงเทพมหานครครับ ไปกับผมไหมครับ พี่น้องที่นี่ เคยเป็นกำลังในการประกาศอิสรภาพแล้ว วันที่มีประชาชนส่วนหนึ่งเข้าไปกรุงเทพไปเผากรุงเทพทำให้กรุงเทพวุ่นวาย คนพิษณุโลกนักรบจากที่นี่ก็ต้องเข้าไปเพื่อปกป้องกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัว พี่น้องทั้งหลายครับ เมื่อพี่น้องตกลงกับผมอย่างนี้แล้ว ผมกำลังบอกกับพี่น้องในประโยคสุดท้ายว่า พี่น้องครับ เมื่อพี่น้องเป็นเสรีชนเหมือนกับผมแล้วถ้าพี่น้องเห็นตรงกับผมว่าวันหนึ่งวันใดในอนาคต ไม่ว่าจะใกล้ไกลขนาดไหนก็ตาม ถ้าจำเป็นต้องขอกำลังพี่น้อง เพื่อไปปกป้องเมืองหลวงไปปกป้องกรุงเทพมหานคร ผมจะมาเชิญพี่น้องที่พิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าใครไม่ไปกลับบ้านไปเลยครับ แต่ผมคิดว่าพี่น้องคนพิษณุโลกจะเข้ากรุงเทพเพื่อไปปกป้องเมืองหลวงไปปกป้องสถานที่ที่เป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัว พี่น้องทั้งหลายครับ ลูกหลานพระนเรศวรต้องปฏิบัติภารกิจนี้ พี่น้องทั้งหลายครับผมหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องจะอยู่กับเวทีประชาธิปัตย์จนนาทีสุดท้ายแล้วร่วมร้องเพลงถวายพระพรร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกันครับขอบพระคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ